เป็นแบรนด์แรกที่เอาความเชื่อความศรัทธาเนี่ยมารวมกับแฟชั่นครับหินมงคลหรือว่าองค์เทพเนี่ยปรับดีไซน์ให้ modern ครับยังคงลักษณะมงคลขององค์เทพแต่ละองค์ไว้อยู่ เปิดจองบูชาองค์พระพิฆเนศล็อตแรกเนี่ยหนึ่งร้อยองค์ก็หมดภายในแบบห้านาทีซึ่งห้าร้อยองค์ล็อตที่สองเนี่ยก็หมดภายในหนึ่งชั่วโมงเหมือนกันครับ องค์แรกที่ทำจะเป็นองค์พระพิฆเนศครับเลือกปางเป็นปางประทานพรครับผู้บูชาสามารถขอพรได้เฉพาะเจาะจงในเรื่องที่ผู้บูชาต้องการได้คนไทยเนี่ยจะบูชาในด้านของความสำเร็จแล้วก็สติปัญญาจะมีเน้นเรื่องของการเรียนแล้วก็เรื่องของศิลปะด้วยก็นำองค์พระพิฆเนศเนี่ยไปทำพิธีที่วัดสมานรัตนารามครับที่ฉะเชิงเทราองค์ที่ลูกค้าบูชาเยอะที่สุดก็จะเป็นองค์พระพิฆเนศครับราคาจะอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อยแปดสิบแปด ครับ องค์ที่สองครับเป็นองค์ท้าวเวสสุวรรณสถานที่ปลุกเสกขององค์ท้าวเวสสุวรรณเนี่ยจะเป็นที่วัดรังสีสุทธาวาสที่ชลบุรีครับองค์ท้าวเวสจะอยู่ที่ แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด ครับจากองค์ท้าวเวสมาเป็นองค์พญานาคสถานที่ทำพิธีก็คือลานพญาศรีสัตนคราชที่นครพนมครับราคาบูชาองค์พญานาคจะอยู่ที่ เจ็ดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาทครับทั้งแบรนด์คารวะแล้วก็ฮาเมนเนี่ยถ้าองค์เทพของเราส่งไปแล้วมีปัญหาเนี่ยสามารถมาหาทางแบรนด์แล้วเดี๋ยวทางแบรนด์เปลี่ยนให้เลยครับภายในเจ็ดวันอย่างเงี้ยครับเราก็จะเปลี่ยนให้เลย วัสดุที่ใช้เนี่ยจะเป็นโพลีเอสเตอร์เรซินครับ เทคนิคการลงสีเนี่ยจะเป็น air brushing ก็จะทำให้เงาแล้วก็ด้านในเวลาเดียวกันครับ เราเลือกสีแล้วก็ pattern ของผิวเนี่ยรับกับดีไซน์ polygon ที่เวลาแสงตกเข้าไปเนี่ยก็จะสะท้อนแสงออกมาแล้วก็ดูขลังดูศักดิ์สิทธิ์ครับ ลงทุนของแต่ละล็อตเป็นหลักล้านอยู่ครับ ตอนแรกเนี่ยจะเริ่มจากแบรนด์ชื่อ Harman Stone เราทำแบรนด์ Harman Stone ไปประมาณ สาม ปี ลูกค้าก็บอกว่าสร้อยข้อมือเราเต็มมือแล้วไหนๆเนี่ยเขาชอบดีไซน์แล้วขอทำเป็นองค์เทพที่ตั้งบูชาที่บ้านเลยได้ไหมเราก็เลยตัดสินใจออกแบบองค์เทพที่ดีไซน์ modern ขึ้นมาแต่ว่าก็ยังเก็บลักษณะมงคลขององค์เทพนั้นๆไว้ให้ครบครับเนื่องจาก Harman Stone เนี่ยตั้งชื่อแบรนด์ให้ตั้งใจให้เท่แฟชั่นแต่ว่าพอทำมาสามปีแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าจำยากครับเพราะว่าชื่อยาวเกินเราก็เลยตั้งชื่อแบรนด์ใหม่ขึ้นมาเราเน้นว่าอยากให้คนทั่วไปเห็นแล้วเข้าใจเลยว่าเป็นแบรนด์เกี่ยวกับอะไรเราก็เลยเลือกที่จะเป็นชื่อของแบรนด์คารวะก็มีความหมายถึงการทำความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อองค์เทพที่เราบูชาครับ ตอนนี้รวมทั้งหมดตั้งแต่เปิดแบรนด์คารวะเนี่ยสามปีครับลูกค้าที่บูชาก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเป็นสิ่งที่เราตั้งใจที่เราจะนำให้ดูร่วมสมัยมากขึ้นมีลูกค้าที่สนใจจองบูชาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับเราเนี่ยไม่ได้อยากหยุดแค่องค์เทพองค์เดียวที่ modern อะไรเงี้ยครับเราอยากพาความมูเตลูเนี่ยปรับปรุงดีไซน์ออกมาให้ modern ทั้งหิ้งพระเลยถัดๆไปอย่างเงี้ยครับเราก็เลยตั้งใจที่จะหิ้งพระหรือว่าห้องพระของเราเนี่ยเป็น modern แบบเต็มที่เลยครับ เราต้องหาจุดเด่นของแบรนด์ตัวเองที่เราไม่เหมือนคนอื่นครับของผมก็สุดทั้งฝั่งมูเตลูความศรัทธาแล้วก็สุดทั้งดีไซน์ด้วยตั้งแต่เริ่มทำเราก็ตั้งใจที่จะฉีกออกมาจากแนวเดิมๆที่ที่ ทุกคนบูชากันอะไรเงี้ยแบรนด์ Karava Thailand นะครับเราก็ตั้งใจนำองค์เทพที่เราบูชาอยู่แล้วเนี่ยมาปรับดีไซน์ให้ modern โดยที่ยังคงความขลังความศักดิ์สิทธิ์ขององค์เทพแต่ละองค์เนี่ยไว้อย่างครบถ้วนนะครับสามารถชมองค์จริงได้ที่หน้าร้าน Harman Stone สยามเซ็นเตอร์หรือว่าไอคอนสยามก็ได้ครับหรือว่าทักทางแอดมินคาราวะก็ได้ครับ